เส้นลายมือวาสนาดี คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาได้ไม่ยากค่ะ คือสำเร็จแน่นอน เส้นวาสนาเส้นนี้นะคะ มาจากเนินจันทร์ค่ะ ลากยาวไปจนถึงเนินเสาร์ และปลายแยกของเส้นวาสนาแตกออกเป็นตัว V ค่ะ ก็คือ Victory Victory ก็คือความสำเร็จชัยชนะที่เราลงมือทำแล้วสำเร็จตามความปรารถนาของเรา ถ้ายิ่งพบในมือซ้ายนะคะ บอกไว้เลยว่า ดีแน่นอนค่ะ ได้ในสิ่งที่ตั้งใจไว้แบบไม่ยากนัก บางทีก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่เราเคารพกราบไหว้บูชาช่วยเหลือ แบบเหลือเชื่อ หรือบางคนได้คู่รวย แฟนชาวต่างชาติ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูในหน้าที่การงาน เพราะข้างซ้ายคือโชคชะตาฟ้าลิขิตค่ะ และถ้าพบเส้นวาสนาในมือขวาด้วย ก็บ่งบอกว่า รวย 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 เพิ่มความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นไปอีกค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียทุกอย่างเลยค่ะ โชคช่วยคือมือซ้าย ตัวเองทำได้คือมือขวา ก็สำเร็จเติบโตก้าวหน้าในชีวิตได้อย่างมั่นคงค่ะ